สวัสดีค่ะ วันนี้ลองให้รถขับเอง แต่เป็น Auto Pilot นะคะ ไม่ใช่เป็นแบบขับเต็ม ขับเต็มนั้น <laughs> มันต้องเป็นอีกระบบหนึ่งซึ่งคันนี้ไม่มีระบบนั้นนะคะ ไว้สักวันหนึ่งจะลองใช้ระบบ full เอ่อระบบขับจริง อันนั้นนะคะยิ่งน่าดู เพราะว่าพวงมาลัยมันจะหักไปซ้ายขวา คือเหมือนเราขับเองเลย แต่วันนี้มาดู Auto Pilot ไปก่อนนะคะ Auto Pilot เนี่ยมันก็ต้องศึกษาก่อนที่เราจะใช้ ก่อนเราจะใช้เนี่ยให้กดเห็นไหมคะที่มันยื่นมาข้างหลังพวงมาลัยเนี่ย กดลงสองครั้ง แล้วมันก็จะมีรูปพวงมาลัยขึ้นอยู่ตรงจอที่เห็นอยู่สีขาวๆข้างๆนั่นนะคะ จากนั้นก็จะถูกเตือน ไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องแตะพวงมาลัยเลยนะคะ จะมีสัญญาณเตือนให้เราเอามือมาแตะพวงมาลัย แต่ตอนที่เริ่มใช้ Auto Pilot นะมันกระตุกตกใจเลยค่ะ แล้วพวงมาลัยเนี่ยมันมันจะสั่นๆยังไงก็ไม่รู้ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะใช้ก็ใช้เลยนะคะ มันต้องศึกษาก่อนค่ะมันก็จะพาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับที่พี่ๆน้องๆเคยใช้แล้วนะคะ แต่อันนี้เพิ่งจะลองทำเป็นครั้งแรก ก็จะมีสัญญาณเตือนให้เราเอามือจับที่พวงมาลัย มันจะต่างกับระบบที่ให้ให้พวงมาลัยขับเอง อันนั้นโอ้โหไปทุกซอกทุกมุม แต่แบบนี้เวลาจะจอดเนี่ยก็จอดห่างจากจุดที่ อย่างสมมติว่าข้างหน้าเนี่ยมันมันมีรถซึ่งจำเป็นที่จะต้องจอดนะคะ ก็จอดให้ห่างพอสมควร ไว้วันหลังค่ะ จะพาขับแบบนี้อีก พวกเราไปลุยป่ามามาเลยเลอะเทอะมอมแมม อีก อีกสามนาที ลืมดูว่าให้แตะพวงมาลัยกี่ครั้งแล้วเนี่ย แม่อยากเห็นตรงที่มันซอกแซกซอกแซกอะว่ามันจะ control ยังไง เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ